ฟังเพลิน ใบไม้ใบสุดท้าย กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีจิตรกรสาวสองคน ชื่อซูกับจอนซี่ ทั้งสองเป็นเพื่อนกันและอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์เก่าๆที่มีสามชั้น ซูกับจอนซี่มีความฝันอยากจะเป็นจิตรกรที่ยิ่งใหญ่และต่างพยายามทำตามความฝันของตนอย่างมุ่งมั่น แต่มีหน้าหนาวหนึ่งที่จอนซี่ล้มป่วยหนักจนไม่สามารถลุกขึ้นจากเตียงได้ เธอได้แต่คิดว่าตัวเองคงจะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นาน จนคุณหมอที่มารักษาแอบพูดกับซูว่า ถ้าคนไข้ไม่มีกำลังใจที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไป การรักษาแบบไหนก็คงไม่สามารถช่วยได้หรอกนะครับ ซูได้แต่ดูแลอาการและให้กำลังใจจอนซี่อย่างเต็มความสามารถ อยู่มาวันหนึ่ง จอนซี่มองออกไปนอกหน้าต่างและกำลังนับอะไรบางอย่างอยู่ สิบสอง สิบเอ็ด สิบ เก้า ซูจึงถามด้วยความสงสัย นั่นเธอกำลังนับอะไรอยู่งั้นเหรอ ใบไม้นะจ้า ตึกข้างๆมีใบไม้เลื้อยอยู่ เวลาที่ลมพัดมันก็จะปลิวร่วงไปทีละใบ แล้วถ้าใบไม้ร่วงหมดเมื่อไหร่ ฉันก็คงได้เวลาที่ต้องไปสวรรค์แล้ว สู่ได้ยินดังนั้นก็เอาผ้าม่านลงแล้วปลอบ พูดอะไรแบบนั้นกัน ถ้าพักผ่อนเยอะๆ อาการของเธอก็จะดีขึ้นเองละจ้า แล้วสักพักจอนซี่ก็หลับไป ซูจึงเดินลงไปเยี่ยมคุณลุงแบร์แมนที่อาศัยอยู่ห้องด้านล่างตึกเดียวกัน คุณลุงแบร์แมนเป็นจิตรกรเช่นกันและชอบวาดรูปมาตั้งแต่สมัยหนุ่มๆ แต่แกก็ไม่เคยสร้างผลงานชิ้นเอกขึ้นมาได้เลย ทุกครั้งที่ซูไปหาแก คุณลุงก็มักจะพูดว่า ฉันจะต้องสร้างผลงานชิ้นเอกขึ้นมาให้ได้เลยล่ะ แต่ไม่ว่ากี่ครั้งที่มุมห้องก็กลับมีเพียงผ้าใบว่างเปล่าวางไว้ ซูเล่าเรื่องของจอนซี่ให้คุณลุงแบร์แมนฟัง และพอลุงได้ฟังก็ถึงกับร้องไห้ออกมา อะไรกัน ถ้าใบไม้ร่วงหมดแล้ว ตัวเองจะต้องเสียชีวิตจากไป มันมีเรื่องแบบนี้ที่ไหนกันเล่า ซูกับคุณลุงแบร์แมน ได้แต่มองออกไปนอกหน้าต่าง และเห็นต้นไม้เลื้อยต้นนั้น ข้างนอกมีหิมะและสายฝนที่หนาวเย็นกำลังตกอยู่ เช้าวันรุ่งขึ้น จอนซี่ลืมตาตื่นขึ้นมา มองเห็นซูนั่งอยู่ข้างๆ จึงพูดกับซูว่า ช่วยเปิดม่านให้หน่อยได้ไหมจ๊ะ ฉันอยากรู้จังว่า ใบไม้พวกนั้นยังเหลืออยู่หรือเปล่า ซูมีลางสังหรณ์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะเมื่อคืนนี้ฝนตกหนัก และลมก็พัดแรงทั้งคืน ซูอิดออดไม่อยากเปิดม่าน แต่เมื่อเธอเปิดออกกลับพบว่าใบไม้ใบสุดท้ายยังคงอยู่ ทำให้ซูรู้สึกโล่งอกอย่างบอกไม่ถูก และแล้วเวลาก็ผ่านไป วันแล้ววันเล่า ใบไม้นั้นก็ยังคงอยู่ จอนซี่พูดกับซูว่า ฉันควรถูกทำโทษ ดูใบไม้นั่นสิ ใบไม้ยังทนความหนาว ทนแรงลม และอดทนที่จะอยู่ต่อไป ใบไม้ใบนั้นช่วยสอนอะไรให้กับฉันอย่างมากมายเลย เวลาผ่านไปหลายวันต่อมา คุณหมอได้มาเยี่ยมและบอกกับสู่ว่า โอ้ จอนซี่ไม่เป็นไรแล้วล่ะครับ เธออาการดีขึ้นแล้ว เหมือนกับว่ามีกำลังใจ ให้เธอพักผ่อนอีกสักหน่อยก็คงจะหายดีแล้วล่ะครับ แต่คุณหมอยังมีเรื่องอื่นบอกด้วย ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามาก หลังจากที่คุณหมอกลับไปแล้ว สู่ก็เข้าไปกอดจอนซี่แล้วพูดว่า คุณหมอบอกว่า คุณลุงแบร์แมนจากไปแล้วล่ะ เมื่อสองวันที่แล้ว คุณลุงแกตัวเปียกโชกและร่างกายหนาวเย็นมาก คุณลุงจึงไม่สบาย ถูกนำตัวไปส่งที่โรงพยาบาล และเธอรู้ไหม ว่าต่อให้ลมแรงแค่ไหน ใบไม้ใบนั้นที่เหลืออยู่ใบสุดท้าย มันก็ไม่มีทางขยับเขยื้อนหรอกนะ เพราะที่จริงแล้ว ใบไม้ใบสุดท้าย ร่วงลงไปตั้งแต่หลายวันก่อนแล้ว แต่ว่าคุณลุงแบร์แมน แกเป็นคนวาดใบไม้ใบนั้นขึ้นมาใหม่เอง จอนซี่รู้ดังนั้น ก็รู้สึกขอบคุณคุณลุงแบร์แมนเป็นอย่างมาก และในที่สุด นี่ก็คือผลงานชิ้นเอกของคุณลุงแบร์แมน ที่ใครๆก็ไม่สามารถสร้างผลงานที่มีค่าขนาดนี้ได้ ภาพใบไม้ใบสุดท้าย เป็นภาพที่เกิดจากความตั้งใจของคุณลุงแบร์แมน ที่อยากให้กำลังใจจอนซี่ เพื่อสอนให้จอนซี่มีกำลังใจเพื่อมีชีวิตอยู่ต่อไป และทำตามความฝันให้เป็นความจริง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของใบไม้ใบสุดท้าย ถ้าอยากฟังเรื่องราวสนุกๆแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe ติดตามกดกระดิ่งที่ channel ฟังเพลินแห่งนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ